นี่เลยไก่ก็ลงไปเลยครับ โอ้โห เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแฮมแล้วครับผมนี่นี่วันนี้ได้ไก่เมืองมาหนึ่งตัววันนี้โคราชานจะยำเป็นสูตรของครัวรัฐฉานเองนะครับมาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับผม นี่เครื่องปรุงก็มีเกลือชูรส พริกป่น น้ำมัน <laughs> น้ำปลานี่ครับผมตามด้วยมะนาวตะไคร้ข่าขิงพริกลาบนะครับแล้วก็กระเทียม หอมหัวใหญ่ต้นหอมผักชีแล้วก็ไผ่ สาระเนเรื่องชาวบ้านนี่แหละครับผมเดี๋ยวขั้นตอนแรกมาเตรียมเครื่องต้มไก่ก่อนนะครับ นี่ขิงนะครับผม ตามด้วยตะไคร้นะครับ จะยำเป็นชุดของโคราชานนะครับยำแบบบ้านๆนี่แหละ ข่านะครับผม เอาละครับวางกระทะออกวางหม้อก่อนนะครับ ต้มไก่ก่อน เครื่องลงไปแล้วนะครับตะไคร้ขิง แล้วก็ข่านะครับ นี่เลยไก่ก็ลงไปเลยครับ โอ้โห ปิดฝาไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกัน เอาละครับระหว่างที่รอไก่สุกแล้วก็เตรียมเครื่องรอแล้วนะครับ ลวนนะครับนี่ลวนนี่สวยมากเลยครับวันนี้ ลวนสลัดเนภาษาไทยเรียกว่าสลัดเนนะครับเนื้อเรียกว่าลวน แล้วก็ไผ่นะครับ ชีนะครับ ต้นหอม หอมหัวใหญ่นะครับ ถ้าเป็นหอมแขกมันจะอร่อยกว่าครับหอมแขกนี่มันจะมีกลิ่นหอม อันนี้ก็หอมอยู่นะครับนี่ก็ได้ เป็นหอมหัวใหญ่ โอเคประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็กระเทียม เอาละต่อไปก็รอไก่สุกนะครับ เอาละครับมาดูกันนะครับว่าสุกหรือยัง มาดูกันนะครับว่าสุกหรือยัง หนึ่งสองสาม เอา แล้วสุกแล้วสุกแล้ว อ่า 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 นี่ครับผม เจอกันบนโต๊ะนะครับ เอาละครับเดี๋ยวหอมก่อนนะครับ กระเทียมก่อน มันลงไปแล้วนะครับ ร้อนหรือยังครับ อ๋อร้อนแล้วร้อนแล้ว เอาละครับผมประมาณนี้แหละครับ กันโต้นะครับ ใส่ไก่ก่อนนะครับผม ใส่มันนะครับ จะยำสุดครัวรัชฉานเองนะครับ ร้อนครับ เดี๋ยวลูก ร้อนครับจับไม่ได้เลย ดู เอาโบะเลยครับ จะเป็นการยำแล้วนะครับ นี่น้ำซุปนะครับ นี่หอมเจียวนี่ใส่ลงไปแล้วนะครับ พริกลาบ โอ้กลิ่นหอมมากเลยครับคุณผู้ชมพริกลาบนี่ มะนาวครับ ใส่เกลือลงไปแล้วนะครับผมตามด้วยผงนัวนะครับ เล็กน้อยพริกป่น น้ำปลานะครับ อืมน่ากินไหมครับคุณผู้ชม นี่ต่อไปก็ใส่แล้วนะครับต้นหอมผักชีสะระเน่แล้วก็ไฟนะครับใส่ลงไปเลย เอาละครับผมนี่ครับจะเป็นการชิมแล้วนะครับ เอาละครับต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับผมยำไก่ นี่ เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชมอัน ไม่กลิ่นหอมของกระเทียมที่ผมเจียวไว้นะครับแล้วก็หัวฉาเจียวไว้แล้วใส่ ต้นหอมผักชีสะระเนลงไปเห็นอ้าวมีกลิ่นหอมอร่อยมากครับคุณผู้ชม มันเป็นไก่เมืองไก่นี่อะครับมันกินมันจะอร่อยนะครับ มันไม่เหมือนไก่ฟาร์ม ไก่บ้านๆของเราเนี่ยอร่อยมากครับคุณผู้ชม มาครับมาครับกินข้าวด้วยกันนะครับผม ตากล้องน้ำลายไหลแล้ว ตากล้องบอกให้เด้งหน่อย ถ้าเป็นไก่บ้านนี่ ชิ้นมันจะหวานนะครับ เวลาเรามาต้มน้ำชิ้นมันออกอร่อยอร่อยมากครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โค้ชชานด้วยนะครับสวัสดีครับ